ล่าสุดจะไปขอกันแล้วจ้า เออ รู้ข่าวกันหรือยัง ธนดลจะไปขอแล้วนะ หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ ทุกคนว่าธนดลตั้งใจไหม บุ๋มว่านุกอะรู้ นุกตั้งใจร้อง แต่แกล้งทำเป็นไม่รู้ แต่ปายเบรกก่อน อืม ถ้าพี่จะไปขอ โอ้จะไปขอกันแล้วล่าสุด เอาสิ นุกจะไปขอแล้วจ้า เบรกกันทัน แต่ทันไหม ก็ไม่นะ เออ บุ๋มว่านุกสังเกตนุก บุ๋มว่านุกรู้ นุกรู้ นุกรู้ว่า แล้วนุกรู้ว่าจะได้ร้องท่อนนี้ด้วย บุ๋มว่านุกรู้อะเหลี่ยม รู้เหมือนปายจะรู้ไม่ทัน แต่รู้ทัน บุ๋มว่า แต่ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แต่บุ๋มว่านุกตั้งใจ ตั้งใจร้องท่อนเนี้ย ตั้งใจที่จะร้องท่อนเนี้ย feel เขินจ้า พอพี่ เอฟ ซี กรี๊ดเขิน ธนดลน่ะ ตัวแตก อืม จะไปขอเขาไง รู้ทำเป็นเดินหนี รู้ทัน แล้วรู้ด้วยว่าจะร้องอะไรยังไงไง นึกออกปะ เฮ้อเขินไป แต่แม่ชอบ
ร้องไงมา
บ้านของพี่ทำนา
ขึ้นขี้มัน ต้องต้องเต้นเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องเต้นแบบนี้ด้วย แบบเวลาเลี้ยงเลี้ยงส่งข้าราชการ เลี้ยงส่งข้าราชการหรืออ่าอ่าผู้ปกครองหรือครูบาอาจารย์เนี่ยส่งมาเลยส่งมาเลยทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเดือนน้องก็ทำนาเกลือน้องก็ทำนา
นาเกลือ
ขายเกลือ
ขายข้าวไปหาข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่ขอนแก่นส่วนตัวอยู่ที่
บ้านของผมอยู่
อยู่อยู่อยู่บ้านมึงอยู่ไหนศรีสะเกษถ้าพี่จะไปขอไปขอน้อง
ศรีสะเก ษ โอ้เดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวกู
เตะเข้าประตูแกแล้วเนี่ยก็เลยโอ๊ย
เอ อขอโทษขอโทษหยุดก่อนหยุดก่อน
พลาดแล้วพลาดแล้ว
โอ้
เขารอท่อนนี้เหรอเมื่อกี้เนี่ย
ย
เริ่มเหนื่อยแล้วตอนนี้ผมเริ่มเหนื่อยแล้ว
เฮ้ยเพื่อนมันพลาดได้ยังไงวะ
เอาไอ้จืดมาจากไหนเนี่ยไอ้จืดเนี่ยเออเอา
โอ้โหมึงเดินมาถ่ายหน้าบัญชีขนาดนี้มึงจุจุ
เอา
เกินไปแล้วนะ
โอ้ย แต่ไม่
ไม่ เพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือเชื่อไหม
ครับ
เวลาผมไปงานเ, เลี้ยงรุ่นตำรวจพ่อผมงานสังสรรค์ข้าราชการที่เขากำลังจะ
เกษียณ
เกษียณ กูเห็นร้องทุกงาน และจะยืนเฉยๆไม่ได้นะครับ
ทำไมครับ
มันจะมีหลายประเภท
อ่า
ประเภทนึงคือจำเนื้อได้แม่นเลยร้องทุกปี
อ่า
ร้องปั๊บถ้าพี่จะไปขอ ไปขอน้องจะว่ายังไง
อ่าอ่า
บางประเภท
ยังไงครับ
จำเนื้อไม่ได้แต่อยากขึ้นมาร้อง
เลยร้องแบบยังยังไงครับ
ถ้าพี่จะไปขอไปขอน้องจะว่ายังไงขอโทษด้วยนะครับไม่ได้ซ้อมมาค่ะถ้าที่เจอถึงใจ ขายขาวที่ขาวทุกมือซอยขาลองนะที่ล่ะนี่ประมาณนั้น คือบางคนบางคน
อ่าบางคนเป็นแบบนี้
แม่งคำแรกยังไม่ได้ขึ้นเลย เมาเมา
ลืมแล้ว เมา อ้าว
เอ๊ะบางคนนะบางนายตำรวจที่แบบใหญ่โต
อุ้ย
เขาเขาเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่ได้ว่าเขา
โฟกัสที่มันคนเดียวนะครับ
ไม่ได้ว่าเขา เขาเข้ามาด้วยครับให้มันหาด้วยกันครับไม่ได้ว่าเขาคือนายตำรวจเขามีความสุข
อ่าเขามีความสุข
เขาจะเกษียณแล้วจะไปอยู่กับลูกกับเมีย
มีความสุขที่ได้ร้องเพลงแล้วเขาก็จะร้องเป็นสไตล์แบบไหนครับ
สวัสดีครับ มาแต่ที่ห่างมาแต่ที่ห่างเธอลุกลังเธอบอกกะคังไอ้หัวกับหัวแรง ที่ขับคันโกโตโยต้าเฮาเมืองแมน นี่แหละลังเทียกูไปนางยุกูกับศูนย์ศูนย์
อ๋อ อันนี้คือแบบวัยรุ่นเมา
คนเกษียณเมา
คนเกษียณเมา อ๋อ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  โอ้ยเตะคักเตะแน่แต่วะ เฮ้ยอะ
สาวเต้างอยหลักคอยอายเต้างอยหลอกคอยอาย
ต้องงอยหลังก็ได้ต้องงอยหลังก็ได้
เต้างอยหลอกคอยอายเต้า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  อะเต้างอย
ต้อง
เต้างอย เต้างอยเต้าเต้าเต้างอยตายตาย
เฮ้ยเฮ้ย แล้วมึงดูตัดภาพไปหน้าน้องดิ
น้องเขาจะคิดมึงร้องเพลงอะไรกัน ครับสวัสดีครับเอาเพลงเอาเพลงเกี่ยวกับเด็กน้อยให้น้องหน่อยดิเพลงเกี่ยวกับเด็กน้อยอ่ะที่คุณชอบร้องให้เด็กน้อยอ่ะ
มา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 หมูแดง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 
เดี๋ยวกูเต้นให้เดี๋ยวกูเต้นให้อ่ะเอาไปชุบดิดึงอะไรก็ไปด้วยนะ
หมูเด้งมาลูกหมูเด้งมา เต้นได้เต้นดีเต้นได้เต้นดีเอารางวัลเอารางวัลจากพี่นุ๊กไปเลยลูกมาป่ะ
ห้องไปเฮ้ย
หมูเด้ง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 
มามามา
หมูเด้ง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  หมูเด้ง
กูควรฟังใครร้องเนี่ย
อะโดดเด้ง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 ดึงอะ อะโดดเด้ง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 ดึงอะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวน้องไม่เท่าไหร่มึงเป็นอะไรครับ
เอาคุณเต้น ผมเต้นให้น้องดูครับ คุณเต้น
ไม่ไม่เหมือนอยากไม่เหมือนอยากให้น้องเต้นเหมือนอยากเต้นเองเมื่อกี้
มันดังใน TikTok มาก มึงไม่เห็นหรือไงมันดังใน TikTok เอามึงดึงดิ
อ๋อดิดึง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 อะ ดึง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 อะ ดึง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 อะ
อ๋อ